โอ้มื้อนี้พี่น้อง โอ้โห ครึ่งหนึ่ง <laughs> ครึ่งกระสอบข้าวสาร <laughs> โอ้โห จังครับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับพบปะกับบานุกับอิสานบ้านหนองหวายครับ มื้อนี้ บรรยากาศย่ำใกล้ๆจะค่ำนะครับค่ำแล้วล่ะ กำลังสิเริ่ม ตะวันกำลังสิรับขอบฟ้านะครับ บานุสิพาพี่น้องไปใส่ดางครับงานถนัด สำหรับชีวิตบ้านนอกเฮาก็สิช่วงนี้ก็สิหาได้ก็สิมีหนูนะครับมีปลาใส่ดางเอา แล้วก็ เอ่อมีปูนะครับไปขุดปู มีกุ้งครับใส่รอบกุ้งอยู่ข้างฝั่งแม่น้ำสำหรับบ้านบานุนะก็สิมีประมาณนี้นะครับ ส่วนบานุนี่ถนัดหาปลานะครับก็สิพาพี่น้องไปหาปลา ไปเบิ่งน้ำกันว่า มื้อนี้หรือว่ามื้ออื่นเช้า สิมีหยังตื่นเต้นบ่นะครับ ส่วน กลเม็ดเคล็ดลับอันใดบานุก็บอกไปเบิดแล้วนะครับมื้อนี้ก็สิมีแค่บรรยากาศมาให้ชมกันเนาะ ยามมื้อแลงครับ อ่า แดดอ่อนๆโพเพแล้วครับใกล้จะมืดแล้วไปเบิ่งกันว่าเราลุ้นว่ามื้ออื่นเช้าเฮาสิมีอีหยังที่มันพิเศษบ่นะครับ ที่บานุบอกพี่น้องเฮ็ดดางนะครับ ที่แนะนำแม่นบอก <laughs> แต่ยังใส่ได้ดีนะครับอ่ะ นะผ่านงานมาหลายงานแล้วนะครับ บางบางบางมือผมก็บ่ได้อ่าลงนะครับวิดีโอ ก็ใส่ไป บางมือ อ่าสภาพพร้อมก็ลง <laughs> บางมือบ่พร้อมก็บ่ลงนะครับ ใช้ง่ายคือเก่าครับบ่ว่าสิผ่านมาจักเทื่อนะครับ บ่ต้องไล่นะพี่น้อง บ่นุกก็บ่ได้ไล่นะนี่บ่ได้ไล่มานะ มาหอดจัดการเลยนะครับ บ่พูดพร่ำทำเพลงก็ใส่เลยนะครับ ปอมกับผูกไว้แล้วก็แล้วเลยนะครับ แต่ที่แรกเลย อันที่ ผมบอกพี่น้องเหลือไว้ว่าหนึ่งกับบ่ได้ใส่นะครับตัดถิ่มไปแล้วนะครับ คือว่ามันลงโตแล้วมันพอดีแล้วนะครับบ่จำเป็น ตอนนี้ ไทบ้านเพิ่นตอนนี้ไทบ้านเพิ่นบ่ได้มาใส่นะ หนาว <laughs> หนาวครับเพิ่นบ่กล้าลงน้ำเพิ่นบ่มีเหือครับ เพิ่นเลยว่าโอ้ยอมแพ้ว่าซั่นว่า ก็เลยเหลือบ่นุผู้เดียวตอนเนี้ยที่ยังหากินในแม่น้ำอยู่นะ เป็นโอกาสดีครับพี่น้องครับ เป็นโอกาสดีที่บ่นุสิกอบโกย <laughs> บ่มีผู้ใดกล้าลงมาดอกมันหนาวครับ มื้ออื่นนี่ว่าลงอีกสามองศาว่าซั่นว่า โอ้ จบเกมครับ อ่าเซียนกระติก เซียนกระติกจบเกมครับมาบ่ได้ดอกเด็ดบอนูเบิร์ดครับ ถือไม้ถือปลากะจังซี่แหละครับ ก็ยัง ใส่ได้ดีคือเก่า กับบ่ยุ่ง อ่า ใส่ง่ายครับแนะนำเลยเฮ็ดโลด เฮ็ดไว้ใส่ อันนี้ห้อยถือปลาดำครับ มาย่วย สิมีบ้างนะมีบ้างที่เขาต้องแก้ไขมัน บ่โดนครับแก้แป๊บเดียว มนุมือนี้ใส่แบบบ่ยานไหมนะ ขึ้นฟังเลยนะครับ ใส่ขึ้นฟังไปเลย นี่ เดี๋ยวค่อยแก้มันตรงนั้นครับ อืมห้อยมันถือปลาอีดำพี่น้อง เป็นมันยุ่มมันยุ่ยสิ ถือน้ำแล้วเขาก็สางออกสินะครับ ค่อยแก่ค่อยยังไปพี่น้อง มืดกับว่าเป็นยังครับมีหนาไฟครับ ใส่เป็นโหลดมีสำไหนใส่ให้มันเบิด ใส่ให้มันเบิดเลย ถือปลาดำมันกะสิยุงๆแน่นะ ถ้าเป็นดางปิวนี่ทั้งแล้วเลยนะพี่น้อง หันขึ้นหันขึ้นจอมาแล้วเลย <laughs> บ่ต้อง เลิกคิดนะครับ ไล่ดางกันอยู่เครื่องมือหมดแล้วครับ สูตรนี้บ่ต้องไล่นะ ถึงเวลามาใส่ใส่เลยครับ สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้บ่รู้ตื่นสวยนะครับ มื้อนี้ตีห้าครึ่งเลย <laughs> เสียงงานบวชเพิ่นครับมื้อนี้สิบ่รู้สิบ่ทันเว้าหลายนะ เสียงเพลงเพิ่นสิเข้านะครับ กะมาเบิ่งบรรยากาศนำกันแบบเงียบๆนะครับบ่รู้สิ บันทึกแบบ บ่เปิดบ่บันทึกเสียงนะครับเอาแต่ภาพเพราะว่ามีเสียงเพลงนะครับ ไปเบิ่งกันครับไป ครับพี่น้องครับ โอ้มื้อนี้เป็นหูบถือกหลายนะครับ เสร็จบ่นูเบิดพี่น้อง <laughs> เสร็จบ่นูเบิดครับ พระเจ้าบ่กล้าลงมาแล้วครับมันหนาว เสียงเพลงงานบวช กะอาจสิรบกวนเฮาแหน่สิมีเสียงแหน่บ่มีเสียงแหน่นะพี่น้องครับ มีเสียงบ้างไม่มีเสียงบ้างเนาะ บ่เป็นหยังดอก อ่านี่โอ้ปลาขาว ถ้าทั้ง ถ้าทั้งน้ำโขงเพิ่นเอิ้นปลาปากว่าติ แต่บ้านบ้านโนเอิ้นปลาตะเพียนนะครับ อู้ครับพี่น้อง หกเส้นก็ถือได้ครับรุ่นนี้ครับ ตะเพียนครับ พูดนะ อึบเลยครับ <laughs> จึงได้พี่น้อง โอ้ผุ่มพ่วงครับ โอ้ <laughs> ถึกดีพี่น้องมื้อนี้ครับ ถึกดีครับ โอ้ <laughs> ในน้ำอีกพี่ตัวใหญ่ ตะเพียนล้วนๆครับ ยังใส่ตุ่มถึก เป้ เป็นจั่งใดสิใส่ตุ่มถึกพี่น้องครับ ผมบ่ยอมดอกบ่นู เอา ลองใส่แต่ว่า งานฝีมือบ่นูใส่ขี้ตม เฮ็ดงานตัดเป็นจั่งซี้ทุกปีนะครับ ธันวาฮอด มกราโอ้พี่น้องครับ <laughs> เบิ่งแต่ละโตพี่น้องโอ้ สวยๆทั้งนั้นเลยครับ พี่น้องครับ เห็นปลาเกใหญ่จั่งซี้นะครับ บ่นูคิดฮอด คลิปหนึ่ง มีอยู่คลิปหนึ่งที่เอ่อบ่นูไปหว่านแห แบบน้ำป่านะครับน้ำป่าไหลหลาก มีอยู่คลิปหนึ่งถ้าพี่น้องติดตามบ่นูอยู่พี่น้องสิเห็น ปลาเกมีอยู่หมายหนึ่ง อยู่แถวลพบุรีนะครับ เป็นเป็นอ่างเก็บน้ำ โอ้ใหญ่อีหลี ผมว่าโอ้คันคันได้ไปใส่ดางนานี่นะ คือสิคักครับเป็นอ่างเก็บน้ำอยู่ในเขานะครับ โตงามงาม ใหญ่กว่านี้หลายเทื่อนะ แบบ ใหญ่รุ่นปลาตะเพียนเลยครับ เป็นโตเป็นโลเลยนะ บ่รู้ว่าอู้คันมีโอกาสไป ใส่ดางหรือว่าไปเอ่อตกเบ็ดนะครับ คือสิคัก อ่างเก็บน้ำอ่างนี่นะครับมันมัน มันสิโยนๆไปทางอันนี้นะ ถ้าพี่น้องท่านใดที่เบิ่งบ่นูอยู่อยากไปลองนะ ไปทางมันสิปล่อยน้ำไปทาง บ้านมี เพิ่นว่านะผู้เฒ่าเพิ่นว่าเพิ่นก็กาเกณฑ์เอาคือกัน เขาสิปล่อยน้ำไปทางบ้านมีไปในคลองคลองป่าสัก บ้านมี นั่นล่ะ อู้ปลากระมังพี่น้องปลาเก้งนะ โตเป็นโลเลยนะ หลายครับ ตอนตอนบ่นูไปนะบ่นูไปซ่านะครับ ตอนน้ำไหลลงที่แรกนะเขาเจ้าได้แบบ ปลาเก้งโตเป็นโลนะครับปลาอีดำสองโลสามโลนะเขาเจ้าหว่านแห น้ำมันลงไหลลงไปที่แรกไหลลงไปในคลองแคบๆประมาณสามวานะครับเขาเจ้าหว่านแหเอาทั้งตรงเอาทั้งอู้ทั้งบ่ปิ ถ้าพี่น้อง ท่านใดอยู่แถวๆนั้นนะครับ อยู่แถวๆใดก็ตามแต่ละคันอยากไปนะ เขาเอิ้นอ่างเก็บน้ำอิหยังเดี๋ยวเดี๋ยวบ่นูไปถามมาใหม่นะครับว่าเขาเอิ้นอ่างเก็บน้ำอิหยัง แต่ปลาหลายอีหลีนะครับสำหรับพวกปลาอีดำปลาเก้งนะครับหลายหลายอีหลี แต่ว่าบ่นุ ก็บ่ฮู้ว่าสิมีโอกาสไปบ่ <laughs> ก็หากินอยู่บ้านเจ้าของนี่นะครับ แต่คันไปได้ไปนะครับ อ่างเก็บน้ำอ่างนี่สุดยอดจั่งซี้เลยนะ ปลา อีเกจั่งซี้เลยนะครับ ผมบ่นุเอายัดใส่เสื้อมาสองโตเพียงคอเลยนะ <laughs> ใหญ่อีหลี อยากให้ลองไปเบิ่งผู้ใดมีโอกาสไปได้นะ เดี๋ยวบ่าวนุสิไปอ่าถามเพิ่นว่าเขาเอิ้นอ่างเก็บน้ำอิหยัง เดี๋ยวเราไป search เบิ่งใน Google หรือว่า search ใน อั่น Google Maps นะครับเราสิรู้ว่ามันอยู่ไส ขี่ตามไปเลย สำหรับเซียนเบ็ดนะเซียนเบ็ดเซียนมองที่ มองหาหมายเด็ดๆนะครับ แต่ตอนเนี้ยแม่น้ำป่าสักก็เด็ดนะ ไปครับไปต่อครับ ครับเมื่อกี้ <laughs> ตั้งค่าไว้เอ่อให้มันทำงานอัตโนมัตินะครับ ก็เลยเป็นสีแปลกๆผมบ่นุก็เบิ่งมาแต่โดนแล้วก็เลยตั้งค่าใหม่นะครับ อันเนี้ย กล้องก็สิเป็นออกแดงๆนะบัดนี้ ถึกดีครับมื้อนี้ครับ พู้นนะ โอ้โดดออกก็ออก <laughs> ใกล้สิถึงจุดพีคแล้วครับพี่น้องครับใกล้ถึงจุดพีคแล้ว เดี๋ยวน้ำวิทย์ปลานี่ละครับ มนุษย์ก็เก็บไปแต่พี่แล้วครับเก็บไปแต่จังหวะนี่ละ นี่ อึ๊บเงียนหน้ากล้องขึ้นจักหน่อย อู้พี่น้อง งามอีหลีเด้ นี่ เบิ่งนี่ เป็นพุ่มเป็นพวงครับ อู้ <laughs> ปลาตะเพียนยังมาสั่นคอรอ <laughs> สั่นก้อนดัดอ้วนปึ๊กเลยครับ เอิ้นปลาตะเพียนเอิ้นปลาหยังนี่ คือคอรอคือเลยครับ แต่ว่าหมู่นี้เด้มันครับ มันมันอัศจรรย์เลยนะหมู่นี้ครับ สั่นๆนะเสีย สั่นคอรอเสียครับมันคัก เนี่ย มีหลายพันธุ์เด้ปลาตะเพียนก็ได้ หมู่หนึ่งก็ยาวๆขาวๆเนาะ หมู่หนึ่งก็ สั่นๆป้อมๆ นี่ อันนี้หมู่ยาวนะ นี่ครับมื้อนี้สำหรับผลงานมื้อนี้ครับ เต็มๆครับล้นๆ เดี๋ยวบอนุเอาขึ้นมาให้เบิ่ง เสียดาย มื้อเช้าตั้งค่ากล้องไว้ให้มันอัตโนมัติมันเลยเป็นสีฟ้าๆครับพี่น้องครับ ตอนนี้ผมตั้งใหม่แล้ว ก็สิออกแดงๆนะ สำหรับบรรยากาศยามมื้อเช้า การตั้งค่ากล้อง อ่า ประเภท action camera เนาะ ถ้าเราตั้ง อัตโนมัติไว้มันก็สิเป็นฟ้าๆนะครับ แต่เราตั้ง กลางวันนะครับมันก็สิเป็นออกแดงๆเป็นสีแบบสดใสจังซี่ <laughs> ตามนั้นครับเดี๋ยววานุเอาใส่กระสอบมาให้เบิ่ง มื้อนี้ได้หลายนะครับ หลายเติบ นี่ครับโตปลาเบิ่ง อู้คักเลย <laughs> ใกล้แล้วครับใกล้สิ ถึงเวลาที่มัน พีคแล้วนะครับ นี่ ใกล้ถึงเวลามันพีคแล้ว เบิ่งปลาเกนะครับ เฮ้ย หกเส้นได้เนี่ย ถึกเบิดแล้วครับ แบบจุกๆเลยครับมื้อนี้ครับ มื้อนี้ได้แบบจุกๆเลย <laughs> แต่ว่า มีเจ๋งกว่านี้นะพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องติดตามไปเรื่อยๆนะครับ ยังมีเจ๋งกว่านี้ สำหรับแม่น้ำป่าสักนะ มีเจ๋งกว่านี้ ประเภท ใส่แล้วเอาเลยนะครับ ใส่แล้วเอาเลยเป็นสิบโลนะ <laughs> เฉพาะหัวค่ำนะครับตอนเช้าอีกต่างหาก แต่ว่าปีนี้สิพ้อบ่บ่ฮู้นะครับ แต่ว่าซุปีมันเป็นจั่งซั้นนะ ซุปีเป็นแบบนั้นนะครับ แต่มีมีสิมีสิมีอยู่จังหวะหนึ่งประมาณอาทิตย์หนึ่ง ใส่ลงแล้วถือเลยนะ ถือชนิดที่ว่า <laughs> แต่ตอนนี้ยังบ่ทันได้นะครับมันยังอมปลาอยู่ปลายังปลายังมีที่หลบที่อาศัยนะ เต็มไม้เต็มมือครับมื้อนี้ครับ มันยังมีคนเจ๋งกว่าบ่าวนุอีกนะ จักหน่อยเนี่ยนะครับจักหน่อยน้ำ อันนี้เขาเจ้ามาไล่ดางพี่น้อง จักว่าเขาเจ้าไล่แบบใด <laughs> ไล่กันได้เป็นอันถัง ห้าร้อยลิตรนะครับถังน้ำแข็งนะ เขาไล่แบบใด <laughs> บ่าวนุก็ลองอยู่นะลองลองก็บ่ถึงนะครับ เพราะว่ามันอาจจะมี ตัวซอย <laughs> แต่ว่าบ่าวนุบ่เอาดอกบ่าวนุบ่มักนะครับหากินแบบลักหลีบ่าวนุบ่เอาเลยนะ บ่ชอบ โอ้มื้อนี้พี่น้องโอ้โห ครึ่งหนึ่ง <laughs> ครึ่งกระสอบข้าวสาร <laughs> โอ้โห จังครับมื้อนี้ครับ ยังมีเจ๋งกว่านี้พี่น้องกดติดตามไว้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ่าวนุ พาพี่น้อง หาอยากหากินกับบรรยากาศแม่น้ำป่าสัก สวยๆยามมื้อเช้าครับมื้อนี้ครับสวยครับสวยอีหลี <laughs> ปกติบ่าวนุแล้วแล้วแต่ก่อนอัน แล้วแต่ก่อนตะเว็นขึ้นนะครับปกติบ่าวนุสิแล้วก่อนแต่ว่ามื้อนี้ ตื่นสายครับ ก็เลยสวย ก็เลยได้ภาพสวยๆนะครับ ไปไปเบิ่งกันอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์คือเก่าล่ะครับพี่น้องครับเพื่อให้บ่าวนุ มีกำลังใจเฮ็ดวิดีโอต่อไป รายได้เล็กๆน้อยๆครับสำหรับช่องน้อยๆ เป็นกำลังใจให้บ่าวนุ สู้ต่อไปนะครับไปครับพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศสวยๆยามมื้อเช้าครับ โอ้ ปลาชะโด